ล่าสุดสองผัวเมียเดินทางเข้ามาเกาหลีแบบท่องเที่ยวหมดคนละสองแสนสองคนกับสี่แสนนี่บินมาถึงสนามบินแล้วให้กลับเฉยบอกว่าไม่ผ่านตมว่าสั่นเพิ่นเสียเงินสี่แสนสองผัวเมียเสียเงินฟรีเป็นหนี้หัวโตเลยบัดที่นี่ว่าสั่นโอ้เป็นตาหน่ายหลายผู้ละคนก็บอกว่าแม่นครับผมก็เสียค่าโง่ไปแปดหมื่นว่าซั่นโอ้ยพ่อแม่พี่น้องนี่แหละที่ผมมาเว้าจำจำอยู่นี่ว่าสิว่าเว้าก็อดเว้าบ่ได้มีคนเขียนมาจังซี่ล่ะผมก็อยากมาเตือนพี่น้องบ้านเฮานี่ล่ะบ่อยากให้เสียเงินนะครับผมบ่ได้ย้านไผได้ดีนะเว้าซื่อผมไม่ได้กลัวใครได้ดีนะครับแต่ผมมาพูดด้วยความหวังดีนะครับบ่อยากให้เสียเงินเนาะเออเพราะว่าถ้ามุเจ้าใส่เข้ามามาเที่ยวนี่คือซื้อตั๋วมามันบ่ได้เบิดหลายบ่ได้เบิดคนเงินฮอดสี่หมื่นห้าหมื่นฮอดเป็นแสนปานปานใดที่พี่น้องมันบ่ได้เสียหลายปานนั้นเด้แต่หมู่เจ้าคิดว่าน่ะบางคนก็คิดว่าเขาสามารถที่จะพาหมู่เจ้าผ่านได้เขาสามารถที่จะเคลียร์กับตมได้นู่นนี่นั่นสารพัดเอาลวดที่เขาเสียมาเว้ามาตั๋วให้หมู่เจ้าไปโอนเงินนะครับพอหมู่เจ้าโอนเงินแล้วแล้วมันบ่แม่นบาดที่นี่มันเข้ามาบ่ได้ฮะนี่เอาไปเอาเงินคืนจากไผมันบ่ได้คืนครับเออแล้วเขาก็ว่าทุกอย่างมีค่าใช้จ่ายเออนี่แหละผมผมก็เลยว่าโอ้ยย่านพี่น้องบ้านเฮาย่านพากันเสียเงินหลายนะครับอืมคันผู้ใดมีมีคนว่ามาการันตีการันหยังเนี่ยก็บอกเลยนะครับว่ายากอยู่ดอกบ่มีผู้ใดการันตีเฮาได้หรอกนะครับแต่ว่าก็แล้วแต่ละว่าแล้วแต่ผู้เจ้าสิเชื่อไผบ่เชื่อไผก็ผมบ่ได้มาบังคับผู้ใดผมก็บ่ได้มาเว้าให้ผู้ใดเชื่อผมนะเพราะคนอยากมาเฮ็ดจังได๋ก็ลองเอาครั้งนึงลองลองบ่ลองบ่รู้นี่เออบางคนลงทุนหลายลงทุนหลายคือจังนี่แหละคือจังมาคอมเมนต์ผมนี่แหละเบิดไปบ่น้อยนี่สี่แสนเนาะผัวกับเมียเอาเป็นหนี้หัวโตบัดสิบ่ได้ขายฮอดนาเพิ่นสิใส่เขาไปเอาเงินนำไผคืนล่ะบัดที่นี่อืมบอกมาทั้งที่เป็นว่าเป็นบริษัทเปิดรับโควต้าคลิปที่ผมบอกที่ว่าเปิดรับโควต้างานเกษตรนะคนเบิ่งหลายแสนแล้วคอมเมนต์กันหลายร้อยอืมแล้วมันก็ยังมีคนทักมาถามผมอยู่ว่าโอ้ต้องการไปเกาหลีเห็นเจ้าโพสต์ว่ารับโควต้าโอ้ยไปฟังให้มันจบเด้อผมว่านี่แหละคนไทยฟังอหย่างฟังบ่จบพอมีปัญหามาแล้วเสียเงินแล้วค่อยมาเออเอาที่หลังมันบ่ได้เงินคืนเด้อพี่น้องผมสิบอกให้เด้อผมบ่อยากให้เสียเงินนะครับด้วยความเป็นห่วงด้วยความหวังดีบ่ได้ย้านไผได้ดีดอกบ่ได้ย้านไผรวยกว่าดอกอืมนะย้านเสียเงินเสียแล้วมันสิไปเอาคืนก็เรียบร้อยเขาจะว่าไปแจ้งความแล้วก็แล้วว่าซั่นแล้วบ่ได้บ่ได้บ่ได้คืนดอกเฮ็ดหยังเขาบ่ได้ว่าซั่นอืมบัดทีนี้หาลางเที่ยมันไปเอาอ่าซื้อของบริษัทอื่นน่ะมาอ่าไปเอาซื้อของบริษัทเขาทุกสิ่งทุกอย่างของเขาที่ยงที่ยงเขามาเบิด หลายคนที่ทักมาหาผมเนี่ยนำเขาไปฮอดบริษัทบริษัทมีจริงครับ แต่เขาบ่รับผิดชอบเขาบอกว่าโดนแอบอ้างนี่ผมบอกไปหลายคลิปแล้ว ทุกมื้อนี้ก็ยังมีนะคนโดนหลอกนะสิบอกให้นะ อันนี้ผมก็ฝากเตือนเล็กน้อยแหละแล้วแต่ใครสิเชื่อบ่เชื่อแล้วผมไม่ได้มาพูดให้ใครเชื่อนะครับแต่ ผมมาเตือนเฉยๆนะครับไผสิว่างไหนก็แล้วแต่นะพี่น้องเด้อเออคันเขาว่าเออมาเที่ยวโอเคไปมาเที่ยวมาเสี่ยงดวงผมบ่ได้ว่านะแต่ว่าถ้าบอกว่าไม่คนการันตีหรือว่ามีวีซ่าเฮ็ดวีซ่านั่นวีซ่านี่ให้ระวังจักหน่อย นะครับเด้อเออมันวีซ่ามันมาได้มันก็มีอยู่บ่แม่นว่ามันบ่มีแต่ว่า อ่าไปหาศึกษากันลองเบิ่งในเรื่องของวีซ่านะครับพี่น้องบ่แม่นว่าผู้ใดเขามาชวนหยังก็เชื่อเขาเบิด นะครับเชื่อเขาแล้วเสียเงินมันบ่ได้เงินคืนเสียดายแทนนะครับพี่น้องมื้อนี้ฝากไว้แค่นี้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับเฮ็ดโอก่อนพี่น้อง